ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ มอนเทรดคาเฟ่ คลองสิบห้าค่ะ สวยมากวิวแบบเป็นฟาร์ม สวยมากๆเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เหมือนคล้ายๆสนามกอล์ฟค่ะคล้ายๆสนาม ไตเติ้ลหนูอยากใคร ไตเติ้ล
ค่ะ
เย็บยืดตรงนี้ก็ได้มั้ง เออเออ
แล้ว แล้วก็รดน้ำนิดนึงนะลูกแล้วกลับบ้านไปปลูกต่อ พอได้ พอโตแล้วได้เม็ดเอามาคืนลุง
มุมนี้แบบสวยมาก
ชื่ออะไร
มันแล่นหนีจ้อยเห็นปะ มันย่าน
อันนี้ลูก อันนี้เป็นฟาร์มค่ะฟาร์ม
ถ้าจะ ถ้าจากกระปุกมีแค่นี้บ่มีฟาร์มก็มีคาเฟ่ขนาดแค่นี้บ่
มีฟาร์มคาเฟ่แล้วเออ คาเฟ่ข้างหน้า อันนี้มันเป็นเหมือนให้มาดูทุ่งนาลูก
อ๋อ
คือเป็นคือคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยมีใครทำคาเฟ่แบบนี้นะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเด็กศิลปะ พาเด็กเล่นศิลปะ แล้วก็มีพาเด็กทำนาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไงทางเข้าอีกทางหนึ่งนี่ไงลูก
แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีขายอะพวกเครื่องดื่มด้วย แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเด็ก
อืม
แล้วก็มีเด็กมีแกะให้เราดูด้วยเมื่อกี้นะคะ แบบคือมัน Amazing มาก ดูสิคะ ตอนแรกที่มาก็ไม่คิดว่ามันจะมีข้างหลังนะคะ คือแบบ ดูแต่คาเฟ่ข้างหน้า แล้วยังไงไม่รู้เดินไปเดินมา อ้าว มันมีข้างหลังด้วยนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเลย
อันนั้นต้นบักแซวอ่ะลองเดินไปดูอะอันนี้มันลูกอะไรเนี่ยกุ๊กกิ๊ก
อันนี้ลูก
บักทันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่บักทันลูกโนไม่รู้จักเลยอันเนี้ย บักเบือลูกกินและเบื่อตายลูก
<laughs>
หนูไปทางนู้นกันลูก
ตรงไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไปตรง
ต้องมีแบบว่าวิดน้ำใช่ไหม
นู่นนู่นเห็นไหมลูกนู้นอ่ะ
โอเคปะ
มาค่ะทุกคนมาทางนี้นะคะ ตรงเนี้ยส่วนมากเขาจะพาเด็กๆมาเต็มเลยค่ะ
นี่จะเหม็นขี้หน่อยนะ เหม็นขี้แกะหน่อยอ่ะ
แล้วก็ตรงน้ำตรงเนี้ยค่ะเขาให้พายเรือได้นะคะสิบบาทถ้าใช่ค่ะหยอดกระปุกเขาจะมีกระปุกข้างหน้าหยอดสิบบาทแล้วเราก็มาพาย
บ้า อ๋อนั่นไงเด็กพายอยู่ตรงนู้น
ใช่คือแต่ว่าคือประเด็นคือเราต้องพายกันให้ได้นะนั่งได้สามคนมีเสื้อชูชีพให้ด้วยใครจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะตกน้ำได้ลูก
แล้วก็ในบ่อเนี้ยคือมีปลาหมดเลยนะคะ เห็นแบบเยอะมาก
มันก็จะมาเคยเห็นไก่นี่
อันนั้นสิจีข่อยบอนอใกล้นี่
<laughs> นี่นี่มันกินอาหารอยู่นะลูกไก่เห็นไหม
โอ้ยแกง่วงป้ากลัว
มาไม่กินอะไรหรอกเนี่ยดูไก่ง่วงเนี่ย
โอ้ ยกะ ตรงนู้นเขาเลี้ยงเป็ดนะคะ เป็นเป็ดเป็ดไข่หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ แล้วเข้าไปดูได้ไหมเป็ดนะ
ไม่ได้เขาปิดแล้วเมื่อกี้มัน
จริงเหรอ
มันคือเรามาตอนที่มันเย็นแล้วอะค่ะ เหมือนเขากำลังจะปิดแล้ว
อ๋อ เขาปิดเขาล้อมเป็ดเข้าคอกแล้วใช่ไหม
ใช่ เป็ดจะนอนแล้ว ไปไหมไปดูเป็ดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์ อันนี้คือเขาจะเป็นกิจกรรมดำนานะคะ แต่คือเราต้องมาให้เร็วกว่านี้ คือตอนนี้เรามา
เราเดินลงไปซิปะ
เรามาแบบคือมันเย็นแล้วค่ะ เขาปิดละ
งั้นเราดำนาจริงเหรอลูกมันจะไม่เปะมันจะไม่เละเหรอ
ดำนาจริง ดำนาจริงเลยค่ะคือเขาถ่ายไว้ละ คือเขาสามารถให้เด็กๆอ่ะมาทำได้ด้วยนะคะ
ไหน
ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ใหญ่ใช่
เหรอ อะไรไงเด็กมันลงเล่นน้ำอ่ะว่าตายเราลวก
แล้วเด็ก เด็กก็เล่นเห็นไหมคะ เด็กอ่ะเดี๋ยวอุ้ยมีสไลเดอร์สไลเดอร์แบบ สไลเดอร์ธรรมชาตินะคะทุกคนไปเดี๋ยวป้าจะพาไปดู
สไลเดอร์ natural เหรอ
ใช่ค่ะเป็น natural มาก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าคันแทนานะคะ ถ้าภาษาอีสานคันแทนา ก็คือมันจะทำแบบกั้นกั้นไว้อ่ะ เป็นล็อกๆ เวลาเราทำนาเราจะไม่
กันขี้ใช่ไหมว่าที่ของใครที่ของยายอันนั้นยายอันนี้ใช่ไหม
เออของใครของมัน ใช่ค่ะ
ที่ของไม่แย่อันนั้นอันนี้ใช่ไหม
เออแล้วก็ตีกันค่ะมาที่
<laughs>
ไม่ได้ลีลาเหรอพี่โต
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้าน อุ้ยบักพริกลวก เออ วันนี้สามสิบบาทถึงแล้วเนี่ย
ดกมาก
อันนี้คือโซนผักสวนครัวนะคะ อันนี้คือ กล้วยไม้เหรออ๋อนี่ไงอ๋ออันนี้เออไม่ใช่
กล้วยไม้อ่ะ ออคิดเหรอ เดินเหมือนมิสแกนสิลูก <laughs> จิกกล้องแตกอ่ะลูก <laughs> หมุนตัวสิคะ full turn full turn เลิศ <laughs>